โอเค
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีนะคะมาแล้วนะคะลูกค้าค่ะไลฟ์สุดท้ายของวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาเปิดงาน
<laughs> ขำทำไม
กางเกง อะไร
กางเกงขาสั้นเกรด B
ใช่
กางเกงขาสั้นเกรด B นะคะลูกค้าตัวนี้เป็น้งานเกรด
ใช่แล ว
B ป้ายฟูจินะคะป้ายอยู่ไหนแล้ว
อยู่หน้า
ป้าย
โชว์ป้ายหน่อยจ้ะ
มา
นี่ป้ายนี้เลย FJ 264ค่ะลูกค้าค่ะ FJ 264นะคะภาพชัดเสียงชัดได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
รัวหน้าว้าวรัวหัวใจมาได้เลยนะคะป้าย FJ 264นะคะลูกค้าไม่เคยเปิดรีวิวเลยวันนี้มาเปิดรีวิวที่แรกนะคะครั้งแรกเลยลูกค้านะเปิดหัวมาก็นี่มีมิซูโนะด้วยลูกค้าเดี๋ยวรอติดตามนะเหมือนเดิมค่ะกระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่ขอเม้นต์หน่อยค่ะขอดูเม้นต์ลูกค้าหน่อย
รัวมา ใช่ ได้จ้ะ
เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่นะคะ
ส่งให้
ได้ยินเสียงแอดมินแนนชัดเจนไหมคะลูกค้า
โอเคเลยครับ
นะคะ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมจ๊ะแจ้งได้เลยนะคะ
เพราะว่าอุปกรณ์เราเยอะมาก
ขอฟังเสียงแบบ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนไหมได้ยินเสียง
เฮ้ยได้ยินเสียงแอดมินพลอย
โอเคนะ
โอเค
สวัสดีลูกค้าทั้ง26ท่าน สวัสดีลูกค้าทั้ง26ท่านด้วยนะคะลูกค้าขานะกางเกงขาสั้นเกรด B นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าขาเดี๋ยวงานจะเป็นยังไงนะลูกค้าขาเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมืดแล้วแสงมันจะหมดนะคะ
ต้องบอกว่าได้เห็นงานพร้อมกัน
ใช่เห็นงานพร้อมกันพร้อม
ครั้งแรก
จะดูคอมเมนต์บอกนะ
ลูกค้า
ใช่เพราะว่าตัวนี้ไม่เคยมีรีวิวเลยนะลูกค้า
เปิดเลยเอามาไว้นี่ไว้นี่
กลัวไหล
ต้องบอกว่าตัวนี้นะ
เดี๋ยวนี้
เอาจิบเอาอยากก่อนอุ้ย
เขาจะเป็นงาน รวมขาสั้นจะเป็นงานรวมชายหญิงนะ
ได้ยิน
ค่ะ
คะถ้า
ชูแล้วนะ
เป็นงานชายชื่อรายการเขาจะแจ้งไว้เลยว่าเป็นงานชาย
ค่ะ
ถ้าเป็นงานหญิงชื่อรายการเขาจะแจ้งไว้เลยว่าเป็นงานหญิงเพราะฉะนั้นตัวนี้
ถูกต้อง
มิสโน
รวมเลยนะคะขาสั้นขา3 4 5ส่วน
ถูกต้องรวมหมดเลย
ขาสั้นขา3 4 5ส่วนกระสอบตัวนี้ของฟูจิยาม่าค่ะลูกค้างาน
แยกแบรนด์ไว้ข้างๆนะ
ค่ะ
FJ รหัส
ใช่แล้ว
264 ที่ลูกค้าหลายคนขอรีวิว
แยกแบรนด์ไว้ด้านข้างเลย
นะคะขอรีวิวกันมานะคะนี่แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะยูนิโค
Adidas ผ้าสเวตเตอร์ลูกค้า Adidas ผ้าสเวตเตอร์งาน4 ส่วน
นะ อาดิดาสผ้าสเวตเตอร์งานเกรด B ลูกค้าขา
ไม่เทียบหรอ
มันก็คงไม่สวยกริบเท่างานเกรด A
ใช่แล้วนะคะนี่
แชมเปี้ยนค่ะ ตัวนี้นี่มันมีตำหนิเลอะนิดหน่อยเนาะ
นะมีตำหนินะคะลูกค้าน้องแจ้งเลยนะคะลูกค้ามีมากกว่างานธรรมดาอยู่แล้ว
มิซูโนะ นี่
นะคะตัวนี้จะรวมหมดเลย
เอาไหม
ทั้ง
โอเค
รวมหมดเลยลูกค้าทั้ง
อาดิดา
งานกีฬางานใส่ลำลองนะคะแล้วก็รวมทั้งชายหญิงด้วย
รวมหมดเลยลูกค้า
รวมกระทั่งยีน
เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้
อันนี้มันติดขายาวมาตัวหนึ่งนะ แต่เป็นของแก๊ป
ตำหนินะคะลูกค้าขาเปื้อนเหลืองซักซ่อมยางตายนะคะมีแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ตามชื่อรายการเลยงานเกรด B
ใช่ลูกค้านี่รีวายจ้ะ
นะคะ
ยีนขาสั้นรีวายออกแล้วนะคะ
นี่แบรนด์ก็ยังมีนะลูกค้าขานะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาไว้ให้นะคะลูกค้า
งานเกรด
นะ
B นะคะลูกค้าตำหนิอาจจะเยอะกว่ากระ
สวยจังขาสั้น
นี่
สอบปกติประมาณ 30-40% ลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ตามชื่อรายการเลยกางเกงขาสั้นชายเกรด
จ้ะ
B นะคะ งานเสียจะมีอะไรบ้างล่ะอาทิเช่นนะคะงานสีซีดนะคะงานสีตกงานขาดนะคะลูกค้างานเปื้อนเหลืองอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะลูกค้าต้องเอาไปซักไปซ่อมหรือไม่ก็ต้องไปหาลุ้น
มีติดขายาวมาหน่อย
แบรนด์ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเอาไปขายอีกทีนึงขาสั้นขาสามส่วนก็คือคราปนกันหมดนะคะ
มาทุกเนื้อผ้าเลยนี่งานกางเกงใส่วิ่ง
นี
นี่อุ้ย
่
ตัวที่พิง
สวยอะ
โชว์หว่างขาอุ้ยไม่ใช่
ถือสีแดงสดมากนะคะราคาเท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้
ถ้าจำไม่ผิด
ราคาอยู่ที่ 5,900
5,900 บาท
5,900 บาทนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา
บาทค่ะ
5,900 บาทงานรวมเนื้อ
900 บาท
ตัวยาวมาหน่อย
ผ้า งานรวมชายหญิงนะคะนะงานรวมทั้งแนวกีฬาแล้วก็แนวใส่ลำลองได้
ถูกต้องรวมหมดเลยนะคะ
นะขาสั้นขาสามส่วนรวมกันเลยฟิล่าแบรนด์มีนะคะแบรนด์มีนะคะลูกค้างานเกรด
ฟิลล่า
B ของป้ายฟูจิยาม่าเนาะ
ใช่จ้ะ
นะตัวนี้ประมาณ300 350ถึง400ตัวเลยนี่ของโปโล
โปโลค่ะ
นะคะงานโปโลลูกค้าเน้นแบบว่าลงตลาดนะคะไม่ได้แบบว่าขายแพงหรืองานแบบเล่นแบรนด์อะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้เลย
อันนี้ผ้าคอตตอน
งานเกรด B นะคะขายทำกำไรได้แน่นอน
ขายง่ายขายไวลูกค้านะคะ เนี่ยนะคะงานคระชายหญิงนะคะคระเนื้อผ้าผ้าคอตตอนผ้ายืดผ้ายีนนะคะลูกค้าขาคระมาหมด
ไซส์ใหญ่
ไอ้สีม่วงน่ารัก
เลย มีผ้าฝ้ายติดไปด้วยลูกค้านะบางนี่
ไซส์ใหญ่
Uniqlo ค่ะ นี่ Uniqlo ลูกค้า Uniqlo จริงไม่จกตานะคะนี่กล้าโชว์แบรนด์ใกล้ๆเลยนะคะ Uniqlo ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น เป็นงาน FJ กระสอบใสลูกค้า
เอสิกค่ะ
ASICS ค่ะงานวิ่ง ASICS
งานวิ่ง กางเกงใส่วิ่งของเอซิก
คุ้มนะ
อ่ะอันนี้สาวๆอ่ะ
สาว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 
ไปฟากสาวๆหน่อยไปฟากสาวๆหน่อย
นะ
กางเกงยีนขาสั้นคุณผู้หญิงนะคะ
กางเกงสวยอ่ะ
มันเป็นทั้งกางเกงลำลองแล้วก็กางเกงแบบออกกำลังกายอ่ะลูกค้ารวมกันนะคะอยู่ในนี้
ใช่
เนี่ยลำลองนี่ผู้หญิงใส่ได้นี่สวยๆเลยนะคะเป็นงานผ้าลินินลูกค้า
เป็นแบบ อันนี้ผ้าลินินนะเห็นไหมลูกค้ามันจะเป็นงานรวม งานรวมจริงๆเนาะ
ใช่ใช่รวมเลย
เนี่ยลำลอง
ใครอยากได้งานหลากหลายหลากหลายนะลูกค้าจัดกระสอบนี้ได้เลยแล้วก็กระสอบนี้นะ ฟรีค่าส่งให้ด้ว
ใช่แล
ย
โอ้โหขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
้ว นะคะ ส่งฟรีไปเลยกระสอบรีวิวใครชอบนะคะลูกค้าคนไหนชอบจัดเลยเอวยังยืดลายตารางนี่สวยๆเป็นงานขาบานคูลอตนะคะ
นี่สวยมาก เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าฮูผ้าทวิตด้วย นะคะ
นี่กางเกงผ้าฝ้ายลูกค้า
อันนี้เป็นแบบ
นี่ มีเป็นติดเป็นทรงคูลอตของผู้หญิงด้วย
หลอด ใช่
สวยมาก
ของแบรนด์ GU ค่ะ
GU อันนี้เป็นกางเกงผ้าวูลูกค้าผ้าวูเรียบผ้าวูแบบเรียบสวยๆเลย นะคะตัวนี้โอ้โหนี่จับได้ผ้านี้แล้วอะผ้าคอตตอนเนี่ยสวย
ขออนุญาตโรยนิดนึง
ผ้าคอตตอนหรือผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายไหมผ้าฝ้าย
ใช่จะเป็นงานแนวผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน
ผ้าฝ้ายไหม เนี่ยลูกค้า
สภาพดีเหมือนเดิมค่ะลูกค้างานเกรด B นะคะก็ไม่ได้ว่าเสียทุกตัว
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ามีตำหนิทุกตัวนะตัวนี้นะคะคัดหัวขายนะคะรับรองว่าได้กำไรแน่นอน
ถูกต้องนะคะ
มิซูโน่ นี่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือเปิดคัดแบรนด์นั่นแหละนะคะราคานะคะตามที่แจ้งเลย 5,900 บาทนะคะสำหรับกระสอบรีวิวก็ฟรีค่าจัดส่งไปเลยจ้า
900 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีอ่า
ใครชอบอยากเหมานะคะมีเหมือนกันราคาส่ง10ลูกนะคะลูกค้าแล้วก็ตัดล็อตก็มีราคาตัดล็อตเหมือนกันนะคะสามารถทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะนี่
ลูก นี่
สวยมากนะคะกระสอบรีวิวยังว่างใครสนใจดูไลฟ์สดอยู่นะคะก็สามารถสั่งหรือ CF ได้เลย
คูลอตของผู้หญิงสวยมาก
ดีนะ ออกเยอะนะ
นี่กางเกงออกกำลังกายลูกค้า
นะแนวกางเกงวิ่งกางเกงออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นข้อของผู้หญิงก็จะติดเป็นแนวแฟชั่นเลย
ใช่ใช่นะคะ
นะของผู้หญิงก็จะเป็นแฟชั่นเลยขาสั้นนะ เนื้อเข่านะหรือว่าจะเป็นงาน
นี่
ขา4ส่วน3ส่วนหรือเป็นคูลอตแบบนี้อุ้ยคูลอตติดดี่นะ
นี
คูลอตหลายตัวแล้วนะที่เจ่อนะคะ
นี
คูลอตกระสอบหนึ่งก็คือเกือบหมื่นนะลูกค้า
เอาฝั่งนู้น
คูลอต คูลอต กระสอบหนึ่งอะ
กระสอบคูลอตอยู่ที่
โกดังขายอยู่เกือบหมื่นนะ
ใช่อย่างป้าย FJ เนี่ยงานคูลอตเขาจะอยู่ที่ 9,900 คูลอตนะมาราคาสูงมากหรือแม้กระทั่งงานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะแต่ว่ากระสอบเบอร์นี้ก็คือรวมกันมาหมดเลยมีงานคาโก้ติดมาด้วยนะคาโก้ขาสั้นนี่หรือว่างานเซิร์ฟ นะมีกางเกงสเวตเตอร์กางเกงออกกำลังกายของคุณผู้หญิงนะแล้วก็ของคุณผู้ชาย
ใช่ก็คือรวมมาหมดเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าตามชื่อรายการอย่างที่แจ้งไปเนาะเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นงานอะไรเป็นงานกางเกงขาสั้นเกรดดีอะลูกค้า
นะคะ
อาจจะเป็นชายอาจจะเป็นหญิงอาจจะเป็นคละแบบคละเนื้อผ้าคละทรงมาเลยลูกค้านะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าลูกค้าจะได้แบบไหนไปในแต่ละกระสอบนะคะลูกค้าเนาะก็คือต้องไปลุ้นกันนะคะ
รวมมา โอ้โห
บางลูกค้าบางท่านอาจจะได้ผู้ชายเยอะลูกค้าบางท่านอาจจะได้ผู้หญิงเยอะโอ้โห
โอ้โห
มาแล้ว
แม่แน่แน่แน่
เดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไร
มวยไทย
งานไทยไปอยู่อะไรญี่ปุ่น
ไทยบล็อกเขา import เพื่อ
อ๋อ
อันเนี้ยต้องบอกว่ากระฉ่อนโลกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
Made in Thailand
เออ
แดนดินของเราร้องเยอะไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โปรโมทเป็นการโปรโมทเป็นการโปรโมท
นะ เจอในกระสอบงานญี่ปุ่นด้วยนะ เรียกได้ว่าโด่งดังไปไกลสำหรับ
ม่วง
มวยไทย
อันนี้เป็นกางเกงปั่นจักรยานนะคะ
งวง นะ ลูกค้าเดี๋ยวอันนี้ปักหมุดราคาไว้ให้นะคะ
boxing มี boxing ด้วย อันนี้เป็นกางเกงผ้าสเวตเตอร์ลูกค้าอุ้ยเท่อะตัวเนี้ย เท่อะดูดิโคตรแบบ เฮ้ยฮิปฮอปอะเท่ๆอะลูกค้า
วัยรุ่นซีวอล์ก
เออ ชอบซีวอล์ก
ร้องเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดน
เอ้ย
ต้องร้องหลบลิขสิทธิ์อี
ลิขสิทธิ์
ลองหลบนิดนึง
วองอีวอง
อีวอล์ก ไอวัยรุ่นอีวอล์กนะคะใครชอบก็จัดเลยกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะคะเอาไปเทขายเอาไปแบบลงตลาดนัดนะแล้วก็แบบ
บ๊อบบิ้ง
กองโกยไปเลยให้ลูกค้าคัดเลยตัวละ35 3ตัว100ตัวละ40ตัวละ50ก็ว่ากันไปนะคะลูกค้าตัวพวกแบรนด์อย่างเงี้ยก็ไปทำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะขาสั้นรวมชายหญิงนี่อันนี้ของซาร่านะคะ
ซาร่าค่ะ
ซาร่าค่ะนี่ซาร่านะจ๊ะลูกค้านี่ซาร่า
นี่
แบรนด์มีติดนะคะแบรนด์มีให้ลุ้น อ่ะเอ็ดวินจ้ะพี่พลอยนี่
นะค่ะสั้นชายของเอ็ดว
เอ็ดวิน
ินนะคะนี่นะ Made in Japan มาเลย
ลูกค้าไม่ต้องถามหาขาสั้นชายล้วนนะขาสั้นยีนชายล้วนอะไม่มีนะคะ โอ้โหอันนี้วิเท่อะอันนี้น่ารักอะของผู้หญิง
แนวแฟชั่น เหมือนใส่
น่ารัก
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอะใส่
วิ่งใส่
น่ารัก
ออกกำลังกาย
มิซูโนะด้วย
นี่ชอบอ่ะ
แบรนด์กีฬาก็ยังมีนะคะ
อ่ะ Uniqlo นะคะ Uniqlo นะคะนี่ Uniqlo ไม่จกตานะคะ
แบรนด์ยังออกดีอยู่เลยนะคะ เพิ่งจะถึงประมาณครึ่งลูก
ครึ่งลูกเท่านั้น อุ้ย
ใครอยากเป็นเจ้าของกระสอบนี้นะลูกค้า
เฮ้ย นี่น่ารักอ่ะ
อุ้ย
CF มาได้เลย เพราะว่ากระสอบรีวิว
ส่งฟร
ส่งฟรี
อันนี้มิกกี้เมาส์
ี
น้องวัวน่ารักมา
น่ารักอ่ะ
กให้ดูผ้าใกล้ๆ เขาเป็นผ้ากำมะหยี่อุ้ย
อุ้ย
<laughs>
เป็นผ้ากำมะหยี่ลูกค้าน่ารักมากนุ่มมาก
น่ารักอ่ะ
แล้วสภาพดีด้วย นะคะสภาพดีด้วย โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ใหม่อ่ะ
อย่างที่บอกอ่ะ คือมาหมดแนวแฟชั่น แนวกีฬา นะคะ แนวลำลอง ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลย
นี่ ใช่แล้วนะคะ
นะ ขายลงตลาด
คระปนมาหมด
หรือว่าใครอยากแบบตัดหลายลูกไปเปิดคัดส่ง เอาได้เลย FJ2 6
กระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรี
ยังว่างอยู่ก็สามารถ CF มาได้เลยนะคะขาสั้นขา3ส่วนขา4ส่วนนะคะลูกค้าก็คือรวมมาหมดอุ้ยตัวนี้เลิศ
เอซิกมาอีกแล้ว
คูลอดมาอีกแล้วจ้ะ คูลอดมาอีกแล้วจ้ะลูกค้าสวยๆเลย
เป็น ผ้าแบบเหมือนผ้าลื่นๆผ้าโพลี
คูลอดมาอีกแล้วจ้ะอุ้ยมิซูโนะอีกแล้ว
ทรงสวยมากสภาพดูกระดุมดูซิปได้ อย่างที่บอกตัวสวยก็มีตัวเสียก็มีเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นกระสอบงานเกรด
มิซูโนะ
B
ใช่แล้วครับตามชื่อรายการเลยเกรด
นะคะ นะ
B นะคะ
ตำหนิซักซ่อมเสียเปื้อนเหลืองก็อาจจะมีเยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะแอดมินก็จะตีให้อยู่ที่ประมาณ 30-40% นะคะเพราะว่านะลูกค้าส่วนใหญ่ที่เอาไปเขาก็จะเอาไปซักไปซ่อมเพื่อที่จะทำราคาต่อ
ถูกต้องไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ
นะคะ ราคาก็ตามที่แจ้งเลยค่ะลูกค้าขานะ
มิซูโนะอีกแล้ว
5,900 บาทเท่านั้นรีวิวส่งฟรี
5,900 เท่านั้น กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ
งานคลาสชายหญิงอ่ะเอาจริงมีไม่เยอะนะลูกค้ากระสอบที่เขารวมทั้งงานชายแล้วก็งานหญิง
ใช
นะคะจะมีไม่เยอะส่วนใหญ่เขาจะแยกประเภทชัดเจนเลยนะคะใครที่ตามหาอยู่นะคะแล้วก็รหัสนี้จริงๆทางต้องบอกว่าทางใต้น้องแนนทางใต้แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านคือจะเล่นกันเยอะมาก
่ ใช่ลูกค้าใต้ชอบเล่นงานเกรดบีนะ
เป็น ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้ลูกค้าทางเขาเรียกอะไรนะลูกค้าทาง พม่า
พม่า
จะเล่นกันเยอะเพราะว่าเขาจะเปิดเพื่อที่จะลุ้นแบรนด์ เปิดคัดหัวคัดแบรนด์แล้วเขาจะซักซ่อมทำราคาต่อ
ใช่อันนี้ของเอ็ดวินนะคะเอ็ดวินค่ะนี่เอ็ดวินนะคะ
นี่ เอ็ดวินจ้านะคะ
แบรนด์ก็มีลูกค้านะคะไม่ใช่เกรด B แล้วไม่มีแบรนด์นะจ๊ะมีแบรนด์
นะคะ พี่ชูชาติบอกว่าสวยสวยสวยครับนะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบนะคะพี่ชูชาหา F ได้เลยกระสอบรีวิวนะคะส่งให้ฟรีได้สินค้าทุกตัวอ่ะอันนี้ต่อไปเป็นงานของซาร่านะคะ
นะคะ นะ Zara men Zara women คือมาหมดเลยลูกค้านะคะแบรนด์มีให้ลุ้น
อันนี้เป็นขาสั้นแฟชั่นนี่
นะ
10 รอบ
แนว คูลอตก็มี
10 รอบ
งานชายแบบขาสามส่วนก็มี
ใช่ค่ะก็คือรวมมาหมดเลยลูกค้าตอนนี้กำลังหาแบบ ส่วนใหญ่นะลูกค้า ผ้ามัน
คาโก้สองข้าง
แบบเปื้อนๆนิดนึงอ่ะลูกค้าแต่ว่างานก็โอเคนะคะไปทำราคาได้อยู่
ใช่
แค่ไม่ขาดงานก็โอเคแล้วแค่ไม่ขาดลูกค้าก็ต่อได้แล้ว
ใช่แล้วลูกค้า
เก้าอี้จะคว่ำอ่ะ
ที่ซื้อไปตัวเนี้ยก็บอกเลยว่าพี่ลงตลาดนัด
อืม
ก็คือขายดีมากนะคะเน้นขายถูกเน้นปริมาณเน้นจำนวนนะคะเอาไปเติมของจากของที่มีเอาไปเติมกับของที่มีนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขารวมทั้งงานชายแล้วก็งานหญิง
อืม
ขออนุญาตโกย
ถูกต้องค่ะนะคะ
ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนน่ะที่มองหานะคะ
นี่
อาดิดาส
แบรนด์ อ่ะอาดิดา
อาดิดาสอุ้ยอันนี้แบรนด์
นะคะ
เลอะหน่อย
นะแบรนด์สวยนะดูดิ
เป็นงาน Blue Corner นะคะของ Blue Corner สภาพดีด้วย
บูคอนเนอร์บูคอนเนอร์
ป้ายหนังด้วยนะคะ
เก้าอี้มันจะคว่ำ
ล้อไม่ค่อยดี
จะคว่ำ
อ่ะนี่กางเกงสเวตเตอร์นะคะขา
จ้ะ แนวสเวตเตอร์
อืม
สั้น
ออกกำลังกายก็มีลูกค้า
อ่ะ First Down หรอนี่ First Down ลูกค้าขา
ไป
First Down นะคะ
ซักซ่อมทำราคากันได้ นะคะ
ใครชอบนะคะ 5,900 บาทลูกค้าขาทักแชทได้เลยหรือว่าใครที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะสนใจนะคะลูกค้าขาแคปภาพสอบถามแอดมินก่อนนะว่าสินค้ายังมีพร้อมส่งไหมหรือว่ามีลูกค้า F ไปหรือยังนะคะเพราะว่าลูกค้าชอบมาดูไลฟ์ที่
ค่ะ
นี้ใหม่มาก
ดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็
นี่
F หลังบ้านนะคะ เนี่ยไปห้อยไปหงไปห้อยนะคะก็มี รวมไปหมดเลยตัวนี้ได้จำนวนประมาณ400 300 400 ตัวลูกค้า
แนวคาโก้กางเกงช่างก็มีติดไปนะลูกค้า
ได้เยอะ
รวมจริงๆนั่นแหละ
กางเกงใช่กางเกงกระเป๋าข้างอะไรเงี้ยคาโก
วันนี้ก็คือมาเปิดเห็นงานพร้อมลูกค้าเลย
้
นะคะมาเปิดเห็นงานพร้อมลูกค้าเลยนะคะ
แบนไหมเมื่อกี้
แบรนด์จาก Uniqlo นี่
อุ้ย เหมือนกันเลยจะล่วงแล้ว
อืมมันจะคว่ำ
นะ Uniqlo
นะจะล่วงแล้ว
Uniqlo
เดี๋ยว
เอาเธอมาแปลภาษาเกาหลีฉันทำไม
<laughs> งานญี่ปุ่นป้าย FJ ลูกค้าตัวนี้รหัส FJ นะคะ FJ 264 ลูกค้า FJ 264 นะคะ FJ 264 ใครชื่นชอบใครสนใจนะคะก็สามารถ CF ได้หรือว่าทักแชทเพจได้เลยนะคะ หาปุ่มทักแชทเพจไม่เจอก็หาคำว่าทักข้อความอะลูกค้าเดี๋ยวมันก็เจอนะ
ใช่
ข้อความอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
วันนี้ก็
ลูกค้าหาทักเพจ
เรียกได้ว่ามารีวิวเนาะตามคำขอของลูกค้าหลายคนที่อยากเห็นงานใครที่เป็นสายเล่นงานเกรด
บิลบอง
B อยู่แล้วคือจะนิยมเอางานเกรด
ครับผม
B ไปซักไปซ่อมเองเพื่อทำราคานะเพราะว่างานเกรด B ราคาเขาจะค่อนข้างถูกมากๆนะคะลูกค้านะคะตัวนี้ก็มาทำรีวิวเรียบร้อยนะคะนี่
ถูกต้อง นี่ของลีค่ะพี่พลอยอันนี้ลีค่ะ
แบรนด์มาอีกจากลีนะคะนี่
ลีค่ะลีค่ะลูกค้า
มาทุกแบรนด์แล้วก็มาทุกทรงเลยทั้งยีนคาโก้คอตตอน
อยากจะตัดผมด้วยนะคะ
นะคะของผู้หญิงก็จะเป็นแนวแฟชั่นคูลอต
ใช
ผ้าทวิตผ้าคอตตอนมาหมดเลยผ้ายีนก็มี
่
นะคะแต่ทีนี้ก็คือหญิงออกเยอะออกน้อยแล้วแต่กระสอบ
เนี่ยออกกำลังกาย
ใช่แล้วค่ะ
นะเนื้อผ้าหรือว่าทรงออกแบบไหนนี้ลูกค้าต้องไปลุ้นนะ
อันนี้ GU ผ้าลินินค่
ของ นะ
มาอีกแล
ะ
ลินินของ GU แบรนด์ยังออกดีเลยแล้วทรงดีมากเอวสม็อกผ้าสวยผ้าใหม่นะคะลูกค้า
้ว
อุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ยีนนะ คละไซส์รวมไซส์เลยนะคะ
ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะขาสั้นขา3ส่วนขา4ส่วนก็คือคละหมดอยู่ในนี้งานกีฬางานลำลองนะคะลูกค้ารวมมาหมดกางเกงเซิร์ฟกางเกงออกกำลังกายกางเกงลำลองเนี่ยมาอีกแล้วตัวเนี้ยน่ารักจังเลย อันนี้มีสีดำไปแล้วตัวหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
อุ้ย ปิดไม่มิด
ด้านล่างก็คือแบบยังมีอีกเยอะมาก
ช้างตายทั้งตัวไปเลย
ใช่ยังมีอีกเยอะ
จำนวนตามที่แจ้งเลยลูกค้าขาประมาณ
ประมาณ300
350 400 โดยประมาณนะคะ
ขอโกยสิ
ใช่ประมาณนั้นเลยลูกค้า
ลูกค้า นะคะ
อืม
ไซส์ใหญ่ด้วยนะนี่ลูกค้าดูนี่
นี่
ไซส์ใหญ่เลย
นะ
กางเกงลำลองไซส์ใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงนะคะ
วิลายสกอต จ้ะเดี๋ยวขออนุญาตโกยด้านล่างขึ้นมานิดนึงนะลูกค้านะคะ
อึ๊ฟ อ่ะคุณพี่เลอคอกค่ะ
แปะใกล้จะหมดแล้ว
เลอคอกค่ะลูกค้าเลอคอกนะคะ
แบรนด์นะแบรนด์ยังออกดีนะคะทั้งแบรนด์กีฬานะคะไนกี้อาดิดาสพูม่าเลอคงเลอคอกโปโล
อืม
นะคะหรือว่าจะเป็นแนวคาโก้งานยีนของลีดีวายนะคะ
อืม
ก็ยังออกนะนี่ลูกค้ากระสอบรีวิวยังว่างนะคะราคาตามที่แอดมินแจ้งเลย
900 บาท
5,900 บาทกระสอบรีวิวฟรีค่าจัดส่งนะ
ใครรับทักแชทนะคะใครมาดูไลฟ์สดย้อนหลังสอบถามก่อนนะคะว่าขายหรือยังนะ นี่เห็นไหม
แนวคาโก้เดินป่า แนวเดินป่านะ
แนวเดินป่าลูกค้าตอนนี้ก็ถามหาเยอะมากเลยนะ
ฝากไว้นะคะลูกค้าค่ะกับงานรหัสนะ FJ
264 นะคะ
264 นะคะเป็นงานรวมกางเกงขาสั้นเกรด B นะคะราคา 5,900 บาทตัวนี้น้ำหนัก100 กิโลนะคะ350-400 ตัวโดยประมาณเลยนะคะฝากไว้กันด้วยนะกระสอบรีวิวตอนนี้ยังว่างนะลูกค้าใครทักแชท
ใช่แล้วค่ะ
สั่งซื้อสินค้าหลังบ้านได้เลยเดี๋ยวนี้แอดมินนะคะแอดมินพลอยแอดมินน้องแนนแล้วก็แอดมินพิงค์นะคะลากันไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จะมีตัวไหนไลฟ์สดให้ได้โปรโมชั่นส่งฟรีกันรอติดตามกันได้เลยปักหมุดปักกระดิ่งรอเลยนะคะลูกค้าขาวนี้ แอดมินไปก่อนนะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ